สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณหญิงกัลยาขับเคลื่อน Coding for Farm ยกระดับเกษตรกรไทย สู่เกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่อย่างยั่งยืนค่ะ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ลงพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม เพื่อติดตามการดำเนินโครงการเกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่ หนึ่งไร่มีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เฉลี่ยทั้งปี ดำเนินการโดยวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ด และวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ คุณหญิงกัลยาโสภณพนิชได้กล่าวว่า จากการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการวางแผนการทำเกษตรอย่างเป็นระบบ Coding for Farm สู่โครงการเกษตรประณีตทฤษฎีใหม่ ภายใต้แนวคิด ทำเกษตรบนเนื้อที่หนึ่งไร่ มีรายได้ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เฉลี่ยทั้งปี โดยกลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ผู้ที่ถูกเลิกจ้างงาน และกลับถิ่นฐาน ตลอดจนคนที่สนใจเพิ่มทักษะด้านการเกษตร ให้มีโอกาสในการสร้างอาชีพ ด้วยการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถ สร้างคนสร้างงาน ให้เกิดรายได้ เกิดการพัฒนาให้มีองค์ความรู้และทักษะต่อยอดอาชีพเกษตร เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน เพื่อขับเคลื่อนฟื้นฟูเศรษฐกิจฐานรากของประเทศ พร้อมปรับตัวรองรับกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบันและในอนาคตได้ โดยโครงการเกษตรปราณีตทฤษฎีใหม่ จัดขึ้นระหว่างพฤษภาคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีหลักสูตรการอบรมได้แก่ หนึ่ง เพื่อการวางแผนการทำการเกษตรอย่างเป็นระบบ Coding for Farm เช่น การวิเคราะห์และสร้างทางเลือกในการผลิตและบริการ สอง การจัดการบริหารน้ำอย่างเป็นระบบ เช่น การเก็บกักน้ำและการระบายน้ำเพื่อการเกษตร หลักการใช้น้ำเพื่อประโยชน์ในการปลูกพืชอย่างมีประสิทธิภาพ สาม การปลูกพืช เช่น การปลูกข้าวโพดหวานระบบแม่นยำ การผลิตผักปลอดภัย การปลูกพืชไร่ผลิตอาหารสัตว์ สี่ การเลี้ยงสัตว์ เช่น การเลี้ยงสัตว์ปีก การเลี้ยงโคพื้นเมือง การเลี้ยงกบ และการวางแผนการทำเกษตรอย่างเป็นระบบ ซึ่งการอบรมแบ่งเป็นสองส่วน คือภาคทฤษฎี เจ็ด วัน และภาคเรียนปฏิบัติ ยี่สิบเอ็ด วัน โดยมีระยะเวลาอบรมรวม หนึ่ง เดือน โดยผู้ที่เข้ารับการอบรมและผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินเริ่มต้นการลงทุน หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อคน เพื่อใช้ในการประกอบอาชีพ ทั้งนี้ได้นำหลักสูตรการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร หลักสูตรชลกร มาต่อยอดบูรณาการในหลักสูตร และในการอบรมยังได้รับความร่วมมือและให้การสนับสนุนจากเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนในชุมชน และวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ เช่น วิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงโค วิสาหกิจชุมชนปลูกผักเพื่อสมุนไพร ผลิตผลิตภัณฑ์ร่วมกับครูจากวิทยาลัยในการให้องค์ความรู้ ส่งต่อให้กับผู้รับการอบรม โดยเป็นไปอย่างเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ และเป็นไปตามมาตรฐานของหลักสูตร ซึ่งการดำเนินโครงการโดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือสอศ.จะติดตามและประเมินผลจากการไปประกอบอาชีพ เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย โดยผู้ที่สนใจสามารถสมัครและเข้ารับการอบรมได้ทันทีที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีและประมง สังกัดสอศ.ทั้ง สี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ และวิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดน จังหวัดบุรีรัมย์ และวิทยาลัยการอาชีพดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร รวม สี่สิบเก้า แห่งค่ะ